น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุครับท่านวิญญาณสิบไข่ผู้เดินมรรคในพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌานครับเชิญครับอาการทางจิตของท่าน
เจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์ค่ะ ถ้าเป็นรอบของเมื่อคืนนะคะ เมื่อวานก็โดน เอ่อนิวรณ์ห้าถล่มค่ะ ก็คือตั้งแต่สองทุ่ม ตั้งแต่สองทุ่มก่อนที่จะไปสองทุ่มอะค่ะ ก็มีความคิดดำริขึ้นมา แล้วก็บอก แล้วก็คุยกันว่า แบบว่า มีความคิดในใจค่ะ ว่าจะจะจะต้องวันนี้จะต้องทำเวลาให้เร็วหน่อย เพราะว่าพอเวลานั่งดึกแล้วมันง่วง เอ่อจะต้องทำเวลาเร็วหน่อย ถึงเวลาจะตั้งนาฬิกาทุ่มสองทุ่มอาบน้ำแล้วมานั่งเลย เพราะว่าถ้านั่งสามทุ่มเนี่ยจะมีนิวรณ์ห้าเยอะ
ใครบอกท่านเพื่อนสองบอก ท่านหาที่ก่อนอาทิตย์บอก
ก็ ค่ะวางแผนค่ะท่านอาจารย์
อ๋อวางแผนเรียบร้อยเลย วิญญาณเคลื่อนอืมสาธุ
เจ้าค่ะพอ พอสองทุ่มเนี่ยค่ะ ข้าพเจ้าก็เหนื่อยค่ะ นอน นอนแล้วจะไม่ตื่นจนจะไม่ตื่นไปอาบน้ำด้วยค่ะ ก็ไม่ไหวค่ะ ก็จะหลับยาวเลยค่ะ ก็ไป ถึงเวลาก็ ก็ต้องอาบก็ไปอาบเสร็จก็ก็นอนเลย พอนอนเสร็จก็ ถึงเที่ยงคืนค่ะ เที่ยงคืนประมาณเกือบเที่ยงคืนก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาคลานลงมาจากเตียงค่ะ คลานลงมานั่งสมาธิค่ะ ก็พอพอลงมานั่งสมาธิรอบเมื่อคืนก็ต่อสู้ ก็คือยังมีความง่วงแบบเต็มพิกัดอยู่อย่างนั้นนะคะ ก็คลานลงมา มานั่ง แล้วก็ <coughs> ช่วงแรกค่ะนิวรณ์ห้าหนักมากค่ะแบบว่าหาวจนน้ำตาไหลเป็นเป็นทางอะค่ะ หาวหาวหาว แล้วก็หาวจนเจ็บกรามอย่างเงี้ยค่ะ ก็กำหนดสมาธิจะเจริญมาวิธีเสียงทำแบบรัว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 อยู่ตรงนั้นค่ะ
ท่านท่านไม่ได้ชำระหน้าตาเอาน้ำลูบหน้าออกมารีแลกซ์ให้รู้สึก
ก็
สังขารมันตื่นตัวบ้างเหรอ หรือว่าขาลงมาปุ๊บนั่งเลย
ตอนนั้น ตอนนั้น ตอนนั้นไม่สามารถเดินไปไหนได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขี้เกียจค่ะ
ไม่เลย โอ้
ก็เลยแบบว่าเขาเรียกว่าต้องเอาตอนนั้น เดี๋ยวนั้นแบบว่ามันเป็นจังหวะแค่วินาทีที่แวบเข้ามาคลานลงมาเลยค่ะเรื่อง
อืมไปเชื่อเขาเสร็จเลยแสดงว่าก่อนนอนไม่ได้กำหนด สมาธิ
โอ้ตอนนั้นก็แพ้เขาตั้งแต่ไปกำไปไปวางแผน
ไม่ไหว คือคือถ้าลักษณะอย่างเงี้ยเวลาไม่ไหวจริงๆสังขารไม่ไหวเราก็ต้องยอมสังขารเนาะอย่าไปฝืน ก็คือถึงเวลาเขาไม่ไหวก็ต้องให้เขานอนพอเขานอนพักสักระยะหนึ่ง ทำให้คุ้นชินอาจจะชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็แล้วแต่ ก็ตื่นขึ้นมาก็ปฏิบัติภารกิจให้ถูกต้องปฏิบัติใหม่ ก็คือเข้าสมาธิอ่า ล้างหน้าล้างตาให้เรียบร้อยกำหนด ใช่ไหมการดับผัสสะ ด้วยบางวิธีอย่างถูกต้องแล้วก็ค่อยมาทำสมาธิ นะครับอาจจะนอนพักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเพอเดี๋ยวเขาก็คุ้นชินเอง ช่วงแรกๆก็อาจจะ ยังฝืนๆอยู่ถ้าร่างกายไม่ไหวแต่ถ้าร่างกายไหวไม่เป็นไร ถ้าร่างกายไหวก็ไปต่อได้ นะครับสามารถนั่งสมาธิได้เลยท่านก็จะสดชื่นแจ่มใสของท่านเพราะเกิดจากการเดินมรรคในการดับ ด้วยมรรควิธีอย่างถูกต้องแต่ถ้าอย่างนี้ก็คือเราไปฝืนสังขารอยู่ท่านไปฝืนอยู่เมื่อท่านไปฝืนอยู่ สังขารเขาไม่ไหว เขาไม่ไหวก็ต้องก็ต้องให้เขาได้รับการพักผ่อนอย่างถูกวิธี นะครับก็ด้วยการนอน ด้วยการกำหนดให้เขา หลับของเขาพอระยะหนึ่งเหมือนกับท่านเคยนอนพักเที่ยงไหมเคยทำงานบริษัทไหมเขามีการนอนพักเที่ยงกันบางที บางท่านที่ผ่านมานอน ครึ่งชั่วโมงหรือยี่สิบนาทีสิบห้านาทีตื่นมาก็อ่ะรีแลกซ์สดชื่นสามารถที่จะไปต่อได้ หรือขับรถหนักๆง่วงๆไม่เมื่อยเพลียๆไม่ไหวล้าเข้าปั๊ม นอนชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะไปต่อได้ตื่นมาไปต่อได้ นะครับเช่นกันสังขารเขาไม่ไหวก็ต้องใช้วิธีนี้ แต่ถ้าเราไปตามเขาก็คือสะดุ้งตื่นมาก็มีความเพียรก็จริงนะแต่เพียรผิดอีก เพียรผิดมันก็ผลก็คือนิวรณ์ห้าถล่มแหลกลาน นะครับแทนที่เราจะได้แบงค์ห้าร้อยแบงค์พันแบงค์ร้อยก็ได้ห้าสิบตังค์สลึงหนึ่งบาทนั่นเอง นะครับการสะสมก็จึงมีกำลังน้อยทั้งทั้งที่วิธีการสามารถปรับแก้ได้นะครับก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็นำไปปรับแก้ภายหลังนะครับเชิญต่อครับ
ก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมจนองค์นิวรณ์ห้าเขาค่อยๆเบาบางลงจนเขาสงบลงไปก็ครึ่งชั่วโมงกว่าค่ะ ครึ่งชั่วโมงกว่าเลยค่ะรอบเมื่อคืนก็ต่อสู้อย่างหนัก เพื่อให้เขาหลับไปสงบไปแล้วก็ไม่ไหวเหมือนกันไปต่อไม่ไหวก็คือนิวรณ์ห้าหลับเข้าสู่องค์วิตกวิจารแล้วก็กำหนดออกจากสมาธิเลย
ตกลงองค์นิวรณ์ห้าหลับแล้วท่านก็หลับตามนิวรณ์ห้า
ไม่
ไม่เป็นไรก็ไปกลับปรับแก้ปรับแก้ใหม่นะครับก็ใช้ชั้นเชิงใช้ สภาวะที่ไปจัดการเขาให้อย่างถูกต้องเชิญต่อได้ครับ
ค่ะแล้วก็มานั่งรอบเช้าค่ะรอบเช้าก็ตั้งนาฬิกาปลุกเหมือนเดิมเขาก็จะตื่นไม่ไหวแต่ก็ต้องปลุกปลุกแล้วก็ต้องลุกขึ้นมานั่งค่ะก็ลุกขึ้นมานั่งรอบเช้าเนี่ยค่ะก็ไม่มีปัญหา ก็เจริญมาวิธีสี่องค์ธรรมค่ะก็ องค์นิวรณ์ห้าก็สิบกว่านาทีเขาก็หลับไปองค์นิวรณ์ห้าตอนเช้าตื่นมาก็ยังไม่มียังไม่มีอาการง่วงอะไรค่ะก็มีแค่จิตส่งออกเล็กๆน้อยๆค่ะเพราะเมื่อคืนก็ไม่ได้ไปเสพ ไม่ได้เข้าไปเสพมือถืออะไรแล้วก็ นอนก็คือนอนไปเลยเขาก็เลยไม่มีเรื่อง เอ่อส่งออกเยอะค่ะก็จะเริ่มมาที่เสียงธรรมกำลังสมาธิไว้ที่เสาเกินเสาแล้ว อยู่อย่างนี้ค่ะเขาก็ไม่ค่อยเพลินค่ะข้าพเจ้าก็เร่งความความเพียร แล้วก็ชาร์จกำลังให้รวดเร็วยิ่งขึ้น ตอนเช้าก็ องค์นิวรณ์ห้าเขาก็หลับไปสงบลงไปเข้าสู่องค์วิตกวิจารค่ะองค์วิตกวิจารพอเข้าสู่องค์วิตกวิจารช่วงแรกก็ยังยังดีอยู่แล้วช่วงท้ายๆเขาก็จะเริ่มมีความเพลินเข้ามาซ่องเสพพอมีความเพลินก็รู้ตัวให้เร็วค่ะเพราะว่าบางทีรู้ตัวเร็วก็ก็จัดการได้เลยบางทีช้าก็มีไหลออกไปนิดหน่อยค่ะแล้วก็จะเริ่มมาที่เสียงธรรม กลับเข้ามาอย่างเดียวก็เสริมสร้างกำลังอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ ยังไม่ได้เริ่มกราบพระองค์เนื่องจากว่าองค์นิวรณ์ห้าเขา สงบลงไปเกิดกายเบาจิตเบาขึ้นมานิดนึงแล้วก็ว่าจะให้เขา เขาเขาเบากว่านี้นะคะเพราะว่ายังยังไม่ยังไม่ ยังไม่เบาจนขนาดนั้นก็เลยยังไม่ได้เริ่มกราบพระองค์ยังไม่ได้เริ่มขึ้นธรรมค่ะ
สาธุ ก็สรุปแล้วอยู่ตรงนี้เนาะ
อยู่จนถึงองค์วิตกวิจารตรงนี้ค่ะแล้วก็องค์ชาฤาษีที่เขาเป็นตัณหาที่คอยกระซิบมีเล็กน้อยแต่ว่าองค์ที่มาทำให้เป็นเวทนาแบบชาฤาษีปกติตอนเช้าจะมีวันนี้ไม่มีค่ะก็นั่งได้อย่างสบายค่ะราบรื่นเจริญมรรคที่เสียงธรรมอย่างต่อเนื่องกำหนดสมาธิที่เสาเขื่อนเสาหลักอย่างเดียวค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์
ครับสาธุนะก็นำไปปรับแก้ไขนำไปปรับแก้ไขเพื่อไปแก้ไขเดี๋ยวเขาก็จะมีกำลังเอง นะครับ พอเขามีกำลังเดี๋ยวเขาก็ไปขึ้นทำได้นะขั้นตอนได้กราบพระองค์ได้นะกราบพระองค์ขึ้นทำขั้นตอนเขาก็ไล่เป็นลำดับลำดับเขาได้ นะครับแต่ว่าเราต้องทำให้ถูกต้องพอถูกต้องปุ๊บแล้วก็มีอินทรีย์ระหว่างวัน นะครับนิวรณ์ห้าเขาก็จะหลับเอง นะครับเดี๋ยวพอเข้าสู่ระบบจริงๆเข้าสู่ระบบจริงเขาก็จะจะถูกบล็อกถูกล็อกเป็นลำดับลำดับลำดับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าไป กราบพระองค์ยังไม่ได้ไปขึ้นทำขั้นตอนนะครับอินทรีย์ก็จึงไม่ต่อเนื่องแต่ตอนนี้เราเริ่มแล้วเริ่ม เริ่มที่จะทำให้ต่อเนื่องแล้วก็เริ่มที่จะทำให้เข้าสู่ระบบอย่างแท้จริง นะครับที่ผ่านมาก็เป็นการเหมือนวอร์มเนาะ เป็นการทำให้คุ้นชินให้รู้ว่าเออเข้าไปนะ ในยะที่หนึ่งนิโรธในยะที่หนึ่งเป็นอย่างนี้นิโรธในยะที่สองเป็นอย่างนี้นิโรธในยะที่สาม ที่ยังไม่ได้เข้าถึงเพราะนั้นเราก็กำลังมานิโรธในยะที่หนึ่งนี้นิโรธในยะที่สองงานในเบื้องต้นงานในท่ามกลาง เพราะนั้นเราก็พอทั้งสององค์นี้ได้เดี๋ยวเขาจะไปงานในที่สุดได้เพราะเขามีพื้นฐานมา จากองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองก็คือนิโรธในยะที่หนึ่งนิโรธในยะที่สอง พอในยะที่สามเขาก็ไปต่อเนื่องกันเลย ในเมื่อเข้าใจแล้วก็ไปเริ่มใหม่ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆปรับ อ่ะเอาละมีคำถามไหม
เจ้าค่ะน้อมกราบแทบท่านอาจารย์เมตตา
ถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาต ใช้เวลากับท่านบุญธิดาสิริโภไคยผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับในส่วนของปฐมฌานสาธุ
น้อมกราบแทบท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
ของน้องบอลจะใช้เครื่องไหนโทร
เดี๋ยวให้เขาโทรไปดีกว่าเจ้าค่ะ
สาธุก็ต่อไปก็เป็นที่รู้กันเนาะพอพอคุยกับท่านบุญธิดาเสร็จถ้ามีเวลาของน้องบอลก็เชิญน้องบอลโทรเข้ามาเลยเนาะ สาธุถ้าเวลาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เจ้าค่ะน้อมกราบ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ